สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง มีเมืองเล็กๆ ชื่อว่า บ้านชะงอนผา เคยเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลจิตเวชเก่า ซึ่งถูกเผาทิ้งไปเมื่อ สามสิบ ปีก่อน พร้อมข่าวลือถึง หมอกฤษจิตแพทย์โรคจิต ที่หายตัวไปอย่างลึกลับ หลังฆ่าคนไข้เจ็ดศพ ทุกปีจะมีเสียงลมหายใจดังอยู่ใกล้หูของชาวบ้านบางคน และถ้าใครได้ยินเสียงนั้นนานเกิน เจ็ด วินาที คนนั้นจะหายไปในเช้าวันรุ่งขึ้น เสียงลมหายใจในเงามืด คือคำเรียกขานของคำสาปนี้ นักศึกษากลุ่มหนึ่งห้าคน มาทำรายงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับในหมู่บ้าน และเลือกพักในบ้านไม้เก่า ใกล้โรงพยาบาลร้าง โดยไม่รู้เลยว่า พวกเขาได้กลายเป็นเหยื่อรุ่นถัดไป คืนแรกในบ้านเก่า เสียงพื้นไม้ลั่น เสียงกรอบแกรบของของเล่นเก่า เสียงคนเดินทั้งที่ไม่มีใคร คืนแรกผ่านไปพร้อมเสียงฝนที่ไม่หยุดตก เม สาวในกลุ่ม เริ่มฝันแปลกๆ เห็นชายชุดกลาวเลอะเลือดเดินอยู่ในบ้าน โอ๊ตเพื่อนในกลุ่ม ถ่ายภาพติดเงาคนยืนอยู่ในกระจก ทั้งที่ห้องนั้นว่างเปล่า ช่วงกลางคืน เสียงลมหายใจดังใกล้หูของเมเจ็ดวินาทีเต็ม ก่อนที่เธอจะกรีดร้อง แล้วสลบไป เช้าอีกวัน เธอหายจากบ้าน เหลือไว้แค่เศษเล็บที่กรีดกับผนัง และคำว่า หมอกฤษเขียนด้วยเลือด ห้องบำบัดที่ถูกล็อก สำรวจอาคารเก่าทรุดโทรม กลิ่นยาฆ่าเชื้อผสมสนิม เสียงเข็มนาฬิกาที่เดินช้าลง โอ๊ตกับเพื่อนอีกสองคน ตามสืบจนเจอประตูห้องบำบัดเจ็ดที่เคยถูกล็อกตายมานาน ภายในมีบันทึกเก่า และเสียงเทปเก่าบันทึกเสียงการบำบัดผู้ป่วย แต่เสียงสุดท้ายกลับเป็นเสียงหมอกฤษกรีดร้อง ตามด้วยเสียงขำแห้งๆ น่าขนลุก พวกเขาเริ่มถูกหลอนดิ้นขึ้น เสียงลมหายใจเริ่มไล่ตามทุกคน เสียงฝีเท้าที่ไม่มีคนเดิน เสียงคนเรียกชื่อจากกระจก ก้าวเพื่อนอีกคน โดนดูดหายเข้าไปในห้องใต้ดินที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน เหลือไว้แค่กล้องวิดีโอที่ถ่ายใบหน้าตัวเองก่อนสิ้นใจ กาลเวลาไม่ช่วยใคร พายุหนัก พื้นดินยุบ เสียงหัวเราะของใครบางคนก้องทั่วบ้าน เหลือแค่สองคน คือโอ๊ตและฟ้า คนที่เคยได้ยินตำนานนี้จากยายของเธอมาก่อน พวกเขาเริ่มเชื่อว่า หมอกฤษไม่เคยตาย แต่ถูกบางอย่างควบคุมให้กลับมาฆ่า พวกเขาพยายามเผาบ้านหลังนั้น แต่ยิ่งเผากลับยิ่งมีเสียงกรีดร้อง เสียงคนถูกไฟไหม้ดังมาจากทุกด้าน เสียงลมหายใจตามมาถึงในรถที่พวกเขาหนีออกมา และฟ้าก็ถูกดึงออกจากรถ ทั้งที่มันวิ่งอยู่บนทางหลวง คนสุดท้าย และเสียงสุดท้าย สถานีตำรวจ โรงพยาบาลจิตเวชใหม่ เสียงนาฬิกาปลุกตอนตีสอง โอ๊ตเล่าเรื่องทั้งหมดกับตำรวจ แต่ไม่มีใครเชื่อ จนเขาได้ยินเสียงลมหายใจในห้องสอบสวน ตำรวจคนนั้นเริ่มหัวเราะเหมือนหมอกฤษเรื่องบานปลายไปถึงสื่อ โอ๊ตพยายามหลบหนี แต่ไม่ว่าจะหนีไปไกลแค่ไหน เขาจะได้ยินเสียงลมหายใจนั้นเสมอ เสียงที่ยาวเจ็ดวินาที ในวินาทีสุดท้าย เขาจุดไฟเผาตัวเอง หวังหยุดทุกอย่าง แต่เสียงสุดท้ายในวิดีโอที่เหลือไว้ คือเสียงกระซิบเบาๆ รายต่อไปก็คือคุณ